ครับตัวนี้เป็นกีตาร์ยี่ห้อ Morales นะครับ รุ่น M18 ครับ ตัวนี้เป็นงาน Made in Japan ครับ เป็นทรง Dreadnought นะครับ ปีผลิตก็ประมาณสักยุค 80 ได้นะครับ 1980 ตัวนี้เป็นทรง Dreadnought ครับ ทรง Dreadnought สเปคเป็น All Laminate top เป็น spruce นะครับ back side เป็น Indian Rosewood ครับ ก็แลกเกอร์เงาฉ่ำรอบตัวเลย คอก็เป็นมอฮอกกานีครับแลกเกอร์เป็นแบบซาตินด้านๆหน่อย ลูกบิดเป็นแบบฝาครอบ แต่ลูกบิดก็มี รอยขี้เกลือรอยสนิมเขียวๆเกาะนะครับ แล้วก็โลโก้ก็เป็นมันนี้ครับ Morales เป็นซีรีส์เป็น Lyre Bird Lyre บิด <laughs> ครับ fingerboard เป็น rosewood bridge rosewood ครับ nut inlay นะครับ fret ก็สึกน้อยมากครับ fret แทบเหมือนจะแทบไม่สึกเลย ครับ touching ก็อยู่ประมาณ 3 มิลได้นะครับ สายเบอร์ 11 ครับ เสียงก็เปิดดีเลย